ตอนนี้เราก็ใส่ยาระบาย อาการบวมให้ ยาใช้ภายนอกนะ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่อันนี้ก็บวมนี่ตรงนี้บวม แล้วตรงขานี่ก็บวม ตรงขานี่มีโอกาสหายสูงอยู่ตอนนี้คือ <coughs> เดินได้3ขาครึ่งตอนนี้เขาเดินได้3ขาครึ่ง แต่เมื่อก่อนนี่เดินได้3ขานี่ใส่ยาให้แล้วก็บีบ เลือดเสียออกให้แล้วก็เดินได้3ขาครึ่งแล้วตอนนี้ลงน้ำหนักได้นิดหน่อยนะอาการก็มาอัปเดตเรื่อยๆ เดินได้แล้วครับเห็นไหมครับ นะครับหวัดดีเช่นเคยวันนี้นะครับหลายๆคนถามเรื่องหมีขาวนะครับวันนี้ก็จะพาไปดูหมีขาวนะครับไปอัปเดตอาการของเขานะครับก็จะไปใส่ยาเขานะครับไปกันนะ ไปกินยาเร็วโอ้หน้าตาทำไมเป็นแบบนี้แตนต่อยหรือเปล่า ฮะ แตนต่อยปากหรือเปล่าเนี่ย ไปกินยาไป โอ้ยเนาะ ไปกินยาไป ไปกินยาไป วันนี้ก็มาอัปเดตหมีขาวนะก็ให้ไปกินยาแต่ก็งอแงเหลือเกิน อาการรวมๆแล้วก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นตั้งแต่ให้กินยาแก้อักเสบ นะไม่ว่าจะ ผมเอาเข้ามาให้นะครับบางทีเป็นบางเวลานะครับแล้วก็น้องเจ๋วหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆเขาก็ดูแลนะครับก็อาการดีขึ้นนะครับตามลำดับนะขานี่ก็ไม่ เดิน3ขาแล้วนะครับก็4ขาแตะพื้นนิดนึงนะก็เดินเยอะๆได้ ไปกินยาไป ไป กินยาลูกลุกโอ้ยไปลูกไปกินยาไป มา โอ้ย จับค่อยๆก็ได้เนาะไปกินยาเร็ว ไปกินยา ไป มา ไปกินยาหน้าบวมแล้วนี่ หน้าบวมมันจะได้หายเร็วๆนี่ เห็นไหมนี่ หน้าบวมนี่มันจะได้หายเร็วๆไปกินยาแก้อักเสบไป เขาเป็นห่วงอะนะ ไปลุก มาลุก ลุก ไป ไปกินปลาป๋องไป
ไปไม่เอาไป
กินปลาป๋องไปมา ไปเร็วๆไปกินยา
ไม่รู้เป็นลงตรงไหนก็พี่
ไปกินยาเร็วๆมาลุก ลุกไปกินยาเร็ว
มันลงเนี่ย
ไป
เปื้อนโคลนหมดเลย
ปฐมพยาบาลล้างน้ำเกลือให้ก่อน
นี่เอานี่เอานี่ของที่เปิดนี่เอานี่ เอาไหมนี่
อะไร
สำลีก็มีนี่นี่
อ๋อ
ตากดเอา
ตั้งไว้นี่
ปัตเตอร์ก็มีเอานี่ปัตเตอร์
มันต้องเป็นก้อนเนื้อแน่นอนเลย
ฮะ
ผมว่ามันต้องเป็นก้อนเนื้ออะไรสักอย่าง
อะไรนะ
นอนดีๆสิรักษา วันนี้จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ นี่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อร่อยดีนะจ๊ะเนาะ
อ่ะก็มาดูรวมๆอาการของหมีขาว
มันเหมือนจืดเลยนะครับ
นะก็ขานี่ก็เริ่มหายเรียบร้อยแล้วนะก็ น่าจะเดินได้สี่ขาเร็วๆนี้นะอาการก็ดีขึ้น นะตอนนี้อาการบวมนี่ก็หายลงไปนิดหน่อยแต่ปัญหาคือนี่ แก้มบวมตอนนี้ นี่หันให้เขาดูหน่อย นี่ ตอนนี้แก้มบวม ตรงนี้เดี๋ยวก็ให้กินยาแก้อักเสบเรื่อยๆตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว น่าจะเป็นฝีเนาะ
แม่นทำไม
เป็นฝี
ตันบอกสีก็มันคือข้างทุ่มเลยเนาะไงเนาะ
น่าจะเป็นฝี
บวมเลย ผมเห็นมันเป็นอะไรนั่นดิ มันเป็นจังหนองไหมมันไหลออกจากปากไหม
นั่นแหละเดี๋ยวมันก็หาย แล้วเราก็จะทายานวดยาระบายให้ ยานี้มันจะซึมเข้าไปข้างในมันจะรักษา ซึมเข้าไปแล้วมันก็จะหาย มันจะหายไปเลย3 วันดี4 วันป่วย ไม่รู้เป็นอะไรของมัน เดี๋ยวเดือนนี้หายนะเดือนต่อไปเดี๋ยวก็มีอีกบาดแผลแน่นอน นักรบของเรา <laughs> ตอนนี้เราก็ใส่ยาระบาย อาการบวมให้ ยาใช้ภายนอกนะ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่อันนี้ก็บวมนี่ตรงนี้บวม แล้วตรงขานี่ก็บวม ตรงขานี่มีโอกาสหายสูงอยู่ตอนนี้คือ <coughs> เดินได้สามขาครึ่งตอนนี้เขาเดินได้สามขาครึ่ง แต่เมื่อก่อนนี่เดินได้สามขานี่ใส่ยาให้แล้วก็บีบ เลือดเสียออกให้แล้วก็เดินได้ สามขาครึ่งแล้วตอนนี้ลงน้ำหนักได้นิดหน่อยนะอาการก็มาอัปเดตเรื่อยๆแต่ตอนนี้คือตรงนี้เขาจะบวมเป็นก้อนๆอยู่ นะตอนนี้บวมแล้วก็ทายาให้แล้วก็ให้กินยาแก้อักเสบอยู่เรื่อยๆนี่ มีมาอีกแล้วหนึ่งที่นี่ หำบาด ไข่หำบาด ใส่ยาให้ใส่ยาให้ ก็ล้างแผลด้วยแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำเกลือ นะครับน้ำเกลือก็เป็น น้ำเกลือล้างแผล ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการไปฟัดกันไปกัดกัน นะครับไปกัดกันกับเพื่อนมานะนักเลงย่อมมีบาดแผล ไอ้ตัวนี้นี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ก็อาบน้ำให้เรียบร้อยวันนี้ก็ได้มาดูแลรักษาเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่กลับจากปฏิบัติหน้าที่ข้างนอกนะก็มาดูแลวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอนเฉยๆเดี๋ยวนวดให้ นี่นวดยาให้ เราก็จะนวดยาให้นะ นักรบย่อมมีบาดแผล ใส่ยาให้ แล้วก็ นวดยาให้นวดให้นวดให้ ขานี่ก็เดินได้แล้ว เริ่มหายดีแล้ว อันนี้ก็เริ่มดีขึ้นเป็นลำดับนะ ดีขึ้น เป็นยังไง เป็นยังไงกลัวตายไหม กลัวตายไหม ไม่กลัว มีขาไม่กลัวตาย ก็นวดให้นวดให้นวดให้ นี่นะครับส่วนยาเขานี่ ยาเขาผมจะให้กินนะก็จะเป็นยา แก้อักเสบนะครับแล้วก็เป็นยาฆ่าเชื้อแล้วก็เป็นยาแก้ปวด นะครับก็จะประมาณ3ชนิดนะครับก็หลายสรรพคุณนะครับก็เป็นยาสำหรับน้องหมาสี่ขานะครับก็ให้กินอยู่เรื่อยๆนะให้กินอยู่เรื่อยๆตอนนี้ก็อาการดีขึ้นนะครับหลังจากที่ให้กินยา นะ ก็ จะให้ยากินเฉยๆหรือว่ากินกับอาหารเม็ดแบบนี้เขาก็ไม่กินนะครับนี่ ต้องสมปลากระป๋องให้กิน นะถึงจะกิน ไม่งั้นเขาก็ไม่กิน นี่ มา เดี๋ยวอย่าเพิ่งมา ให้หมีขาวกินก่อน ไอ้สองขานี่ก็กระนักกระหนานะมันเดี๋ยว โอ้ยสองขานี่จะเป็นเก่งเว้ย ให้พี่กินก่อนนี่ พี่ป่วยนะ ยาพี่ยาพี่อย่ามากินยาพี่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวมานี่เจ้า เจ้ามานี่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  โอ้ดื้อมาก ดื้อมากเหลือเกินต้องจับไว้ เบิงเบิงเบิงให้กินแน่นอน ให้พี่กินก่อนให้พี่กินก่อนให้พี่กินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้พี่กินก่อน เฮ้ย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  ใจเย็น อันนี้ผสมยาใส่ปลากระป๋องเขาถึงจะกินนะ กระจุยกระจายหมด กระจุยกระจายหมด โอ้ยจะเป็นเก่งเนาะ นี่นะครับอาการรวมๆแล้วก็เดินสี่ขาได้แล้วนะแต่ว่าเดินสามขาครึ่ง นะครับใครที่เป็นห่วงก็ อาการหมีขาวตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ เดินได้แล้วครับเห็นไหมครับ เมื่อก่อนนี่เดินสามขา แต่ตอนนี้เดินสี่ขาได้แล้ว เดินสี่ขาได้แล้ว แต่ว่าขยะเยะเยะหน่อย มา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  โอ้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 คักแห้ง บ่ต้องไปน้ำเขาบ่ต้องไปเขาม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 า มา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  เออโอ้ มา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  มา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  โอ้ยลูกไส้ละมันดีขึ้นแล้วได้นี่ มันดีขึ้นแล้วเหลือแต่หน้ามันนิดเดียว บ่ต้องบ่ต้อง อย่าไปใกล้เขามามา มามาขึ้นมา มาทาแป้ง ทาแป้งอันนี้คือแป้งไล่เห็บไล่หมัด นี่ มาตัวไหนจะทาก่อน เดี๋ยวเว้ยจะเป็นมึงนี่เนาะ
ชนแต่ไอ้นี่เลยครับมัน
ใส่แป้งไล่หมัดก่อนไล่เห็บไล่หมัด ไปมา ตัวต่อไปมา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไล่เห็บไล่หมัดให้นี่นะ มา มามีขาว มีขาวมา มีขาวหิวไหม ขนมดินี่ นี่ขนมนี่ ไม่ต้อง มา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  มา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  ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย อ๋อ มามามา มามามา เออ เมื่อย เมื่อยแห้งหลาย นี่มาจะได้กินข้าวแล้ว แต่ต้องใส่แป้งโรยหมาก่อนโรยหมัด โรยเห็บเข้าใจไหมถึงจะให้กิน นะ ก็ใส่ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ใส่เดือโต2 ตัว เดี๋ยวใส่ก่อน โอเค ตัวไหนอยากกิน นั่งดีๆตัวไหนอยากกินนั่งดีๆ นั่งดีๆ มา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 ทีนี้ มา กินขนมก่อนไหมมาเร็ว อันนี้ก็จะเป็นอีกแก๊งหนึ่งนะครับ แก๊งที่สอง นะแก๊งนี้ก็จะเริ่มโตขึ้นมาหน่อย นะ แก๊งของผมนั่นก็เพิ่งเก็บมาได้อาทิตย์กว่าๆก็ตัวเล็กหน่อยนะครับ5-6 ตัวตรงนั้น นะครับตรงนี้ก็จะประมาณสัก10 กว่าตัว นะแล้วก็อีกฝั่งโน้นอีกประมาณสัก4 ตัว5 ตัวแล้วก็ฝั่งนั้นอีกประมาณ7-8 ตัว นะทั้งหมดก็30 กว่าตัวนะครับทั้งหมดหมาจร นะ นะ ส่วนอาหารกระสอบนะครับ ผมก็จะเอามาตั้งไว้ตามห้องตามห้องไปนะครับ ตามมุมไปนะไม่ว่าจะเป็นมุมซ้ายมุมขวานะครับ มุมหน้ามุมหลังก็จะเอาไปตั้งไว้หน้าห้องของพี่ๆเขานะครับ เดี๋ยวเขากลับมาตอนเย็นเขาก็เอาให้นะเขาก็จะแกะให้ แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีกินอยู่นะครับนี่ กระปุกหัวอาหารเขา นะก็จะมีอยู่ทั่ว ๆ ไปเลย นะ ก็เอามาตั้งไว้ตามห้อง ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่ผมจะออกปฏิบัติหน้าที่หรือว่าออกทำงานนะครับ ก็จะมี พี่ๆเพื่อนๆนะครับเขาให้อาหารอยู่นะ ส่วนมากอาหารผมก็จะเอามากระจายแบบนี้แหละนะก่อนที่จะออกนะครับ มอมแมม เป๋ไปไหนวะเป๋วะ มันไปเล่นไหนวะ โอ้ย ไปเล่นไหนวะ ไปเล่นไกลเหรอฮะไปเล่นไกลมากเลยเอออย่าไปเล่นไกลสิเย็นอย่านักเลงอย่านักเลงใจเย็นร่มใจเย็นเย็น นักเลงมากนะสองขานี่ก็ยังนักเลงมากเลย โอเคนะครับนะหลังจากที่กลับจากปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็มาดูอัปเดตอาการของหมีขาวให้ดูนะครับ โดยรวมๆแล้วก็อาการดีขึ้นนะครับ หลังจากที่เดิน3ขาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ มาเดิน4ขานะครับ3ขาครึ่งนะก็เดินได้นะครับ เริ่มจะปกติแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีอยู่ตรงที่ หน้าบวมๆอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้กินยาแก้อักเสบยาแก้ปวดนะครับยาฆ่าเชื้อนะก็ให้กินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาให้เขาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ หลังจากออกปฏิบัติหน้าที่ก็จะฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเขาดูแลให้นะครับ จากนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาอัปเดตอาการนะครับ โดยรวมๆแล้วก็ดีขึ้นนะโอเคนะครับ โดยรวมๆแล้วดูรวมๆแล้วอาการก็ดีขึ้นนะดีขึ้นตามลำดับ รีบๆหายเร็วๆนะหมีขาวนะ เข้าใจไหม กินยาเยอะๆอย่าดื้อนะเอายาให้กินก็รีบกิน รีบหายเร็วๆ โอเคบ่ นะอาการโดยรวมแล้วก็ดีขึ้นนะครับนะก็โอเคนะครับไม่มีอะไรมากวันนี้ก็มาอัปเดตหมีขาวให้ดูเฉยๆโอเคนะครับขออนุญาตไปปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับสวัสดีครับ